เรื่องก่อนเวลาแห่งการเจริญพระกรรมฐานเนื่องในนรก ที่เรียกกันว่าอุสุทนรก สำหรับอุสุทนรกในวันนี้ ก็จะขอนำนรกขุมที่ห้า ที่มีชื่อเรียกว่าอโยคุอโยคุหนรก คำว่าอโยคุหนรก เป็นนรกที่มีบาปกรรมเนื่องจากการเรี่ยราย หรือว่าการเรี่ยรายแล้วบอกว่าจะนำมาบำเพ็ญกุศล แต่ถ้าว่าการเรี่ยรายได้ผลมาแล้วไม่นำมาปฏิบัติตามนั้น นำมาไปใช้ในประโยชน์ส่วนอื่น ท่านกล่าวว่าบุคคลผู้นั้นถ้าตายไปแล้ว หลังจากที่ไปประสบพบนรกขุมใหญ่ จะเป็นขุมที่เท่าไรก็ตามตามกำลังของกรรม แล้วก็ผ่านจากนรกขุมใหญ่มาตก นรกบริวารอีกสี่ขุม เมื่อหลังจากตกนรกบริวารสี่ขุมได้รับเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสแล้วก็มาตกในยมโลกิยนรก ที่เรียกว่าอโยคุอโยคุยะอโยคุละนรก เขาโปรดฟังให้ดีอโยคุละนรกละตัวนี้เขาใช้ลอวิลาศ เนื้อความตามพระบาลีท่านกล่าวไว้ว่า ยมโลกิยนรกขุมที่ห้ามีชื่อว่าโยคุระนรก นรกขุมนี้ที่เต็มไปด้วยก้อนเหล็กแดง เกลื่อนกลาดไปหมด ไม่ว่าจะมองไปในทางไหนก็มีแต่ก้อนเหล็กแดงคำว่าเหล็กแดงในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าก้อนเหล็กสีแดง เป็นก้อนเหล็กที่มีไฟเผาจนสุกลุกโชน แล้วก็มีสีแดงเพราะว่าเหล็กสุกมีความร้อนมาก บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่มีความหิวความกระหายทั้งสิ้น เป็นนั้นว่าสภาพของคนเรี่ยไร แต่ทั้งนี้ก็ต้องหมายถึงว่าเรี่ยไรเนื่องในการทุจริต ไม่ได้หมายความว่าท่านที่เรี่ยไรมาแล้วเอามาทำกิจตามที่แจ้งให้เขาทราบ ท่านกล่าวถึงว่าสัตว์นรกพวกนี้มีความรู้สึกหิวกระหาย เมื่อหิวเป็นปกติหิวมาก ครั้นเห็นก้อนเหล็กแดงก็ดีใจคิดว่าเนื้อปิ้ง นี่เพราะอาศัยบาปกรรมที่เข้าไปบังใจ ดีใจคิดว่าเมื่อเนื้อติ้งตั้งตั้งใจจะกิน ท่านบอกว่าเพราะอกุศลบันดาลให้สัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเห็นก้อนเหล็กที่เผาเย็นแดงโชน มีสภาพเป็นอาหารโอชะ จึงได้พากันวิ่งเข้าไปยื้อแย่งเพื่อจะกิน พอกลืนเข้าไปในปากจับมาทีแรกมันก็ไม่ร้อน เห็นว่าสภาพเป็นเนื้อเป็นเนื้อปิ้งหรือเนื้อเผา พอกลืนเข้าไปในปากแล้วก็รู้สึกว่ามีความร้อนเกิดขึ้น แล้วมันก็ไม่ร้อนน้อยมันร้อนมาก ร้อนจนกระทั่งทนไม่ไหว กลืนเข้าไป คายไม่ออก เมื่อท่านบอกว่าเมื่อเข้าถึงปากปากก็ไหม้ เมื่อเข้าไปถึงคอคอก็ไหม้ เข้าไปถึงพุงพุงก็ไหม้พอเข้าถึงพุงพุงไหม้ก็ร่างกายก็แตกกระจายกระจายเรี่ยรายออกมา หมายความว่าร่างกายพังแต่ถ้าว่าความรู้สึกของสัตว์ทั้งหลาย ที่เสวยทุกขเวทนาอยู่นั่นไม่มีการตาย รวมความว่าสัตว์ในนรกนี้จะถือว่าไม่มีความรู้สึกในทุกขเวทนาคือตายไม่มี เมื่อร่างกายแตกกระจายออกไปแล้วก็กลับก็เป็นตัวขึ้นมาใหม่ ลุกขึ้นใหม่มีความหิวใหม่ สภาพเดิมพระกุศลกรรมบังไว้ไม่มีความรู้สึกว่าเหล็กทั้งหลายเป็นเหล็ก มีความหิวเข้ามาเผาร่างกายและจิตใจอีกวิ่งเข้าไปหาก้อนเนื้อคือเหล็กที่เผาแดงโชน แล้วก็กลืนกินเข้าไปตามนั้นท่านบอกว่าเสวยทุกขเวทนาอย่างนี้ อยู่ตลอดกาลจนกว่าจะพ้นกฎของกรรม กฎของกรรมในขุมนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตรัสว่ามีอายุเท่าไหร่ นี่เป็นอันว่าการเรียรัยที่ที่เรียรัยมาแล้วไม่ได้ทำตามผลนั้น กลับนำไปใช้เป็นส่วนตัว ก็จะต้องไปตกนรกขุมใหญ่ก่อนและพัน บนรกบริวารสี่ขุมโดยเฉพาะกรรมอย่างนี้มาตกนรกขุมนี้ ตามพระบาลีท่านกล่าวต่อไปว่าการที่เขาทั้งหลาย เป็นสัตว์นรกต้องมาตกนรกขุมนี้ ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาทั้งหลายเหล่านั้น มีเจตนาหนาแน่นไปด้วยความโลภ แสดงตนว่าเป็นคนใจบุญใจกุศล เที่ยวเป่าร้องเรี่ยไรเอาทรัพย์ของชาวบ้านเข้ามา แล้วก็บอกว่าจะทำบุญทำกุศลจะสร้างในสิ่งในสาธารณประโยชน์ หมายความว่าการกระทำลงไปนั้นไม่ใช่ทำไปกิจส่วนตัว ทางนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า ท่านทั้งหลายที่จะโกนจุกลูกแต่งงานลูก บวชนาคลูกได้แท้จริง แล้วก็แจกกาแจกฎีกาอันนั้นหมายถึงว่าเป็นการบอกบุญมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ยังไม่จัดเขาอยู่ในการเรี่ยไรในประเภทนี้ สำหรับการเรี่ยไรในประเภทนี้หมายความว่าทำในส่วนที่เป็นสาธารณกุศล เพื่อบอกกับประชาชนบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานี่จะไปสร้างวัดบ้างสร้างถนนบ้าง สร้างโรงเรียนบ้างขุดบ่อน้ำเป็นสาธารณะบ้างอะไรเป็นต้น จัดว่าเป็นประโยชน์ส่วนสาธารณะ แต่ถ้าจัดเป็นประเภทนี้ก็ปรากฏว่ามีสภาพบาปเหมือนของสงฆ์ บาปเหมือนกับ คดโกงของสงฆ์อย่างนี้ต้องตกอเวจีมหานรกก่อน แล้วหลังจากนั้นจึงจะตกนรกบริวาร แล้วจึงจะมาตกนรกที่เรียกว่า อโยคุละนรกขุมนี้ ตามพระบาลีได้กล่าวต่อไป ว่าครั้นได้รับทรัพย์มาแล้วคือบอกเขาบอกว่าจะไปสร้างในส่วนที่เป็นกุศลสาธารณประโยชน์ ครั้นได้รับทรัพย์มาแล้วก็ยักยอก ใช้สอยตามความสะดวกตามความสบายของตน ไม่บำเพ็ญกุศลทั้งหมด หรือว่าแบ่งไว้บ้างเป็นส่วนตัวการกุศลทำบ้างแต่ว่าทำไม่หมดท่านว่าอย่างนั้น อ้างว่าบางทีก็ไม่ท่านบอกว่าบางทีก็ไม่ทำเลย เป็นการหลอกลวงคนอื่นได้เล่ห์กล นึกว่าตนเป็นคนฉลาด จึงต้องพลาดท่าเสียทีมาตกนรกขุมนี้กินก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชน แล้วก็มีความร้อนบริไฟด้วยความคิดว่าเหล็กทั้งหลายเหล่านั้นเป็นโภชนาหาร เดิมน่ายความหิวเผาผลาญให้เขามีความรู้สึกอย่างนั้น นี่ก็ขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร และบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับภิกษุสมณเณรที่ผมเคยบอกว่า อย่าไปเรียรายญาติโยมเลย คือว่าแต่ว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเห็นท่านก็สงเคราะห์ท่านก็มีความเมตตา แต่ว่าเราทำไม่ดีไม่ชอบท่านปล่อยให้เราอดก็แสดงว่าเรามันเลวเกินไป ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายสำหรับเป็นพระเป็นเณรมีความสำคัญมาก ต่อไปถ้าบังเอิญท่านทั้งหลายยังไม่สึกไม่หา ก็จะต้องมีกิจในการสร้างวัดสร้างวาทำงานในส่วนสาธารณประโยชน์ หรือว่าท่านลาสิกขาบทไปแล้วบางทีคนเขาทั้งหลายก็เห็นว่าท่านเป็นคนตั้งเคยตั้งอยู่ในศีลในธรรม เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็จะมาเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน หรือว่าศึกษาพระปริยัติธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาอาจจะไว้วางใจพวกท่าน เมื่อไว้วางใจท่านแล้วก็มอบหมายจตุปัจจัยและภาระ สิ่งของมาถวายเป็นของสงฆ์และของส่วนกลาง และขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจไว้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของเราเราเป็นผู้นำในการบำเพ็ญกุศลเท่านั้น สำหรับผู้นำในการบำเพ็ญกุศลท่านเรียกว่า วยาวัจกรหรือวยาวัจไมย เป็นผู้กระทำกิจของสงฆ์หรือขวนขวายในกิจการงานของสงฆ์แต่ความจริงการทำอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีทองมีแต่ปัญญาที่จะบอกชาวบ้าน หรือว่ามีแต่แรงงานแรงงานที่แนะนำให้เขาปฏิบัติในความดี ความจริงผลในการที่เป็นวยาวัจกรนี้มีผลมาก ใน วิมานวัตถุท่านกล่าวว่ามีอานิสงส์ต่ำกว่าการบวชเณรที่มีศีลบริสุทธิ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จัดว่าเป็นอานิสงส์แรง มีอานิสงส์มากแต่หากว่าบอกเขาด้วยแล้วก็ทำเองด้วยก็ช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้น เรื่องนี้มีมาในพระธรรมบทขุททก ขุททกนิกาย วันนี้กำลังเหนื่อยมาแล้วกำลังเป็นหวัดเสียด้วย ถ้าฟังไม่ชัดแล้วก็ขออภัยด้วย แต่กล่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยเทศน์ไว้บอกว่าบุคคลผู้ใด บำเพ็ญกุศลด้วยตนเอง แต่ถ้าว่าไม่ชักชวนคนอื่นคนประเภทนี้เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ใหม่ จะเป็นคนร่ำรวยไม่ยากจนเข็ญใจ มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าขาดพวกพ้องคือขาดบริวารสมบัติ แต่บุคคลผู้ใดได้แต่ชักชวนบุคคลอื่น ให้ทำบุญทำกุศล ตนเองไม่ทำตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดใหม่เป็นคนที่มีพวกพ้องมากมีบริวารมากแต่ว่าขาดทรัพย์สมบัติ บุคคลผู้ใดบริจาคทานบริจาคทานเองด้วยแล้วก็ชักชวนบุคคลอื่นด้วย คนประเภทนี้จะตายจากความเป็นมนุษย์ต่อไปไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ จะมีทั้งทรัพย์สมบัติและจะมีทั้งพวกพ้องคือบริวารในสมบัติ แต่ท่านผู้ใดไม่บำบริจาคทานด้วยแล้วก็ไม่ชักชวนบุคคลอื่นด้วย ท่านผู้นั้น ตายไปแล้วเกิดเป็นคนใหม่จะเป็นคนยากจนด้วยแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินไม่ไม่มีพวกพ้องด้วย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า พระธรรมเทศนาข้อนี้สมเด็จพระจินสีทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสปทรงตรัสไว้ แล้วสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงรับรอง ฉะนั้นขอบรรดาท่านภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายฟังเรื่องราวของนรก และก็โปรดทราบผลของการบำเพ็ญกุศลในการบริจาคทานด้วยตนเอง และการชักชวนบุคคลอื่นให้บริจาคทาน การชักชวนในที่นี้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเรียอะไรเขา เป็นเพียงแนะนำว่าสิ่งนี้เป็นคุณเป็นประโยชน์ เมื่อเราทำเข้าแล้วก็จะเป็นส่วนให้ยังความสุขให้เกิดในส่วนสาธารณประโยชน์ เป็นการแนะนำกัน หรือว่าจะใช้คำว่าเรียรายก็ได้เหมือนกัน และเรียรายก็ได้การบอกบุญการแนะนำให้ทำบุญทำกุศล เมื่อเขาทำบุญทำกุศลมาแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกชิ้นก็นำมาในส่วนสาธารณประโยชน์ ตามที่ประกาศไว้อานิสงส์ก็จะได้ตามที่กล่าวมา ซึ่งมีคติตรงกันข้ามกับท่านที่ได้รายมาแล้วแต่ไม่ทำแล้วก็มีโทษตามธรรมบาลีตามที่กล่าวมาแล้วตอนนี้ไป สำหรับยมโลกิยนรกนี่มีสิบขุม แต่ละขุมจำแนกบาปแต่ละอย่างไม่เหมือนนรกขุมใหญ่ นรกขุมใหญ่ได้หมายความรวมบาปทุกอย่างแล้วก็ตกนรกขุมนั้นๆตามอำนาจของกรรม ซึ่งมีกรรมหนักกรรมเบาไม่เสมอกัน ตามที่เคยอธิบายมาแล้ว สำหรับนรกต่อไปเป็นขุมที่หก มีชื่อว่าปัสสกะปัพพตนรก นรกขุมนี้ท่านบอกว่าเป็นโทษของข้าราชการโกง นี่ท่านจำกัด สำหรับนรกขุมแรกท่านไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นข้าราชการหรือไม่ใช่ข้าราชการ แต่ว่านรกขุมนี้ท่านกล่าวว่าเป็นขุมที่ทำโทษบุคคลที่เป็นข้าราชการแต่โกงเงินของแผ่นดิน ก็ได้ว่าการโกงเงินของประชาชน มีนามว่าปัสสกะปัพพตนรกชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นนรกภูเขา เนื้อความตามพระบาลีมีอยู่ว่า ยมโลกิยนรกขุมที่หก มีชื่อว่าปัสสกะปัพพตนรก ในนรกขุมนี้มีภูเขานรกใหญ่ตั้งอยู่ในสี่ทิศ เป็นภูเขาที่เคลื่อนที่ได้ ไม่หยุดไม่หย่อน หมายความว่ากลิ้งไปกลิ้งมาอยู่เสมอ พยายามกลิ้งบดสัตว์นรกทั้งหลาย ที่มาเกิดในที่นี้ให้เป็นกระดูกแตกละเอียดเป็นจุนวิจุนไป แต่ว่าสัตว์นรกทั้งหลายที่ตกนรกขุมนี้จะถือว่าตายก็ไม่มีอีกเหมือนกัน ไม่ตาย คำว่าตายแล้วเกิดใหม่ไม่มีในนรก แต่ถ้าว่าบังเอิญท่านจะไปอ่านพบในที่ใดเข้า นั่นก็หมายความว่าท่านผู้เขียนคงจะเขียนมากพลาดไปเพราะว่าบาลีไม่มี คำว่าตายในนรกคำว่าตายก็หมายถึงว่าไม่รู้สึกในทุกขเวทนาที่ที่ลงโทษอันนี้ไม่มีในนรก จนกว่าจะสิ้นกำหนดของกรรม ตามพระบาลีต่อกล่าวไปว่า บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาทรมานทุกขเวทนาอยู่ในนรกขุมนี้ ก็เพราะว่าในชาติก่อน สัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้น เคยเป็นนายบ้าน คำว่านายบ้านก็หมายถึงว่ากำนันบ้างผู้ใหญ่บ้านบ้างเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน เป็นนายอำเภอเป็นเจ้าเมือง แต่ว่าประพฤติตนเป็นคนพาล รวมความว่าเป็นข้าราชการที่พระราชาไว้วางพระทัย ใช้งานตามพระเนตรเพื่อกัน ท่านบอกว่าเกิดมีความประพฤติเป็นพาลคำว่าพาลนี่เขาแปลว่าโง่ กดขี่ข่มเหงและเสนดอนด้วยอำนาจของตนในฐานะที่เป็นข้าราชการ นี่อย่างหนึ่ง ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเพราะการเบียดเบียนของตน ท่านบอกว่า เช่นบังคับจะเอาทรัพย์สินเขาบ้างแกล้งจับเขาไปลงโทษเขาบ้าง แล้วก็ปรับ ไหนการปรับนี่ติ บางทีทางกฎหมายตามกฎหมายบอกปรับน้อยปรับมากเกินไปบ้าง ทางกฎหมายไม่ได้บอกให้ปรับก็ปรับเสียบ้างใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริต ไม่มีความกรุณาเมตตากรุณาแต่คนทั้งหลาย ท่านกล่าวว่าเมื่อตายลงไปแล้วก็ต้องมาเกิดในนรกขุมนี้ ต้องถูกภูเขาเหล็กที่ลุกจนแดงโชนด้วยกำลังของไฟเขาก็ใหญ่แล้วยังไม่พอ มันเป็นภูเขาเหล็กในนรกในซุกขุมมันมีไฟทั้งหมด เผาจนแดงโชนทำลายร่างกายให้ให้ละเอียดไป ท่านกล่าวว่าไม่ตาย แต่ว่าในที่บางแห่งบอกว่าตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายนี่ไม่จริงคำว่าสัตว์นรกย่อมไม่มีการตาย จะต้องได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสอันนี้ไม่มีเวลาเหมือนกัน ท่านบอกว่าจนกว่าจะหมดอำนาจของกรรมนี่ความจริงนี่ไปตกนรกขุมใหญ่มาแล้วนะ แล้วก็ผ่านนรกบริวารในสี่ขุมมาแล้ว ต่อไปเป็นนรกขุมที่เจ็ด ชื่อว่าทุสนรกโอ้นรกขุมนี้น่าดู เป็นนรกที่ประกอบด้วยการทุจริตคิดคดโกง ขุมที่ห้าเป็นนรกที่เกี่ยวกับการเรียรายในเรื่องสาธารณประโยชน์ กลุ่มที่หกเป็นนรกที่เกี่ยวกับข้าราชการทุจริต หรือว่าข้าราชการใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริต เบียดเบียนทรัพย์ของชาวบ้านหรือว่าใช้อำนาจกดขี่ข่มเหง สำหรับนรกขุมที่เจ็ด เป็นเรื่องของการคิดทุจริตคิดโกงคงไม่จำกัดว่าเป็นข้าราชการฟังของท่านต่อไป ได้กล่าวว่ายมโลกียนรกขุมที่เจ็ดมีชื่อว่ายุสนรก ทุสะนะขอโทษ ทุสนรกสัตว์ที่เกิดในนรกขุมนี้ก็ล้วนแต่มีความหิวกระหาย ก็ว่าอยากน้ำให้ทุสะทุสะ มีความหิวกระหายน้ำเป็นกำลัง วิ่งวุ่นกระเสือกกระสนไป ทั่วบริเวณของนรกอยากจะกินน้ำ ครั้นเมื่อปรากฏว่ามีสระเห็นสระที่เต็มไปด้วยน้ำสะอาดใส ท่านบอกว่าเย็น แต่ผมไม่กล้าอ่านว่าเย็น เห็นน้ำก็จะรู้ว่าเย็นได้ยังไง เห็นน้ำใสมีความสะอาดสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมีความกระหาย ก็พากันวิ่งเข้าไปหานรกขุมนั้น สัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ต่างคนต่างดีใจ วิ่งเข้าไปหมายจะกินน้ำให้ชื่นใจ แล้วหวังที่จะโดดลงไปอาบน้ำให้ชื่นใจ ครั้นไว้ถึงริมแม่น้ำนั้นแล้วก็กระโดดลงไปเพื่อจะอาบจะกินให้มีความสุข แต่พอได้กินได้ดื่มเข้าไป ด้วยอำนาจของกรรมบันดาล พอน้ำนั้นตกไปถึงท้องก็กลายเป็นแกลบ เป็นข้าวสาลีเป็นแกลบที่เป็นไฟลุกโชน ไหม้ตัว ไหม้ไส้พุงไหม้ตับไตไส้ปอดไหม้อวัยวะภายใน เพราะบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทำให้อวัยวะภายในหลั่งไหลออกมาทางทวาร เบื้องล่างบ้างเบื้องบนบ้าง เจ็บปวดทุรนทุรายทุกขเวทนาอย่างสาหัสแต่ไม่ตาย ไม่ตายนะไม่ใช่ไม่เจ็บนะไม่ตายในเจ็บอย่างสาหัสทั้งเจ็บทั้งร้อน ได้กล่าวว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาเสวยทุกขโทษในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อน การเมื่อเป็นมนุษย์เขาทั้งหลายเป็นคนคดเป็นคนโกงไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพ่อค้าพาณิชย์เป็นแม่ค้าที่โลภไปด้วยเจตนาแห่งการในหนักหนักแน่นในดวงจิต เอาของชั่วมาปนของดี เอาของแท้มาปนของเทียม แล้วก็หลอกขายผู้อื่น ได้มาทรัพย์โดยได้ทรัพย์มาโดยไม่ชอบเป็นต้นนี่ผมอ่านตามบาลีนะ ถ้าไม่อ่านตามบาลีก็กลัวจะยุ่ง ตั้งแต่การทำลายขันธ์ก็ต้องมาตกนรกขุมนี้จึงกว่าจะสิ้นกรรม อย่าลืมนะว่านรกขุมนี้ก่อนที่จะมาต้องไปตกนรกขุมใหญ่และนรกบริวารก่อน นี่เหลือเวลาสี่นาทีเขาว่าอีกขุมหนึ่ง นรกขุมที่แปดมีนามว่าสีตะ โลสิตนรก ท่านบอกว่าเป็นนรกที่ขาดเมตตาปราณี นี่เวลาน้อยพวกขอรีบอ่านบาลี เป็นกล่าวว่ายมโลกี ยมโลกิยนรกขุมที่แปดมีชื่อว่าสีตะโลสิตนรก ในนรกขุมนี้มีน้ำเยือกเย็น ยิ่งกว่าความเย็นทั้งหลาย เมื่อสัตว์นรกทั้งหลายตกลงไปก็ต้องตายด้วยความเย็นแต่ความจริงเพราะว่าไม่ตายต้องถูกทรมานด้วยความเย็นอย่างหนัก ด้วยอำนาจของอกุศลกรรม ก็ทำให้กลับฟื้นขึ้นมาอีกท่านบอกว่าตายแล้วก็ฟื้นนะผมบอกผมคิดว่าไม่ตาย ไม่เยคานพระบาลีแต่ว่ามีความเข้าใจอย่างนั้นเพราะเพราะว่าตามตามธรรมดาสัตว์นรกตายไม่มี แล้วก็พากันคลานขึ้นมาข้างบนเมื่อพ้นจากความเย็นมันจับใจนั้นแล้ว นายนิรยาบาลทั้งหลายก็พากันจับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นโยนลงไปในน้ำดังกล่าว ตกลงไปก็ถูกเผาความเย็นเผาผลาญ มันทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งเย็นเพราะเป็นน้ำกรด ได้รับโทษทุกข์ทรมานอย่างหนักซ้ำๆซากๆแบบนี้จนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม ท่านกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาเสวยทุกขเวทนาในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อน เมื่อครั้งที่เขายังเป็นมนุษย์เป็นผู้มีจิตใจไม่บริสุทธิ์ เป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่มีเมตตากรุณาในสันดาน เป็นคนใจพาลประกอบไปด้วยอกุศลกรรมเช่นจับสัตว์เป็นๆโยนลงไปในบ่อ บ้าง จับสัตว์เป็นๆโยนลงไปในเหวบ้าง โยนลงไปในสระน้ำบ้างได้จับมัดสัตว์ทิ้งน้ำให้จมน้ำตายบ้าง ทำเพื่อมนุษย์ทั้งหลายครับเขาบอกว่า ทำเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายให้รับความรับความทุกข์คือกลั่นแกล้งบรรดาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้มีความทุกข์ ตายเพราะการกระทำดังนี้เป็นต้นนี่ผมว่าตามบาลีเลยนะ เป็นนั้นว่าสัตว์นรกขุมนี้ เขากล่าวโดยย่อเพราะตามบาลีรู้สึกฟังขัดขัด เป็นคนที่ปราศความปราศจากความเมตตาปราณีในบุคคลอื่นและสัตว์อื่น กลั่นแกล้งคนที่เขาทำความดีให้มีทุกข์บ้าง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือแกล้งสัตว์จับเป็นโยนในบ่อลึกๆบ้างในเหวบ้างจับโยนลงไปในสระน้ำเช่นไอ้สัตว์บกเนี่ยจับโยนในสระน้ำมันลำบาก นี่อย่าคิดว่าปลาจับโยนมาในสระน้ำไม่ใช่อย่างนั้น แล้วมัดมือมัดเท้าสัตว์ทั้งหลายแล้วก็โยนทิ้งไปในน้ำบ้างให้จมน้ำตาย เมื่อไปเกิดในนรกขุมใหญ่ได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสผ่านนรกบริวารในสี่ขุมแล้วก็มาเกิดในนรกขุมนี้ นี่เป็นอันว่านรกทุกขุมบรรดาท่านทั้งหลาย จะเป็นนรกขุมใหญ่หรือนรกขุมเล็กก็ตาม เมื่อประสบกรรมเข้าแล้วมันมีทุกขเวทนาอย่างสาหัสฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย จงสังวรระวังไว้ว่าจงอย่าทำอะไรให้เป็นเกิดเหตุผิดวิสัยคือปราศจากความเมตตาปราณี และต่อจากนี้ไป ก็ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดทราบว่าเวลามันหมดแล้ว เมื่อเวลาหมดแล้วก็ขอบรรดาท่านทั้งหลาย รับฟัง การเจริญพระกรรมฐาน ต่อจากนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหรือบรรดาภิกษุสามเณรทุกองค์ ได้โปรดตั้งใจเตรียมตัวสมาทานพระกรรมฐานต่อไป